วันนี้ผมมาที่ตลาดหนองแคนครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ตลาดที่นี่ก็มีทุกอย่างครับ ของกินสุก ของกินเยอะครับเพียบเป็นแกงถุงเป็น อ่าปลายงปลาย่างเยอะแยะ ติดตามรับชมได้เลยครับ โอ้ เอ่ออาหารทะเลที่นี่ก็น่าอร่อยครับ โอ้ โลละสองร้อย สองร้อยแปดสิบบ่ มาเป็นตาแซ่บนี่ล่ะ เอาสิเจ้าซื้อหลอดไฟข่อยข่อยยังมีเงินซื้อปลาเจ้าไหมมื่อนี้ข่อยยังบ่ทันมีเงินพอสามร้อยไหม ฮะ สัตว์ว่าเจ้าซื้อหลอดไฟข่อยไปสามร้อยแล้วนี่ข่อยก็ได้ปลาเจ้าไปโลนึงเมื่อบ้าน <laughs> โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะอันนี้ร้อยหนึ่งบ่เนี่ย โอ้อันนี้ร้อยห้าสิบบาทโอ้ น่าแซ่บ โอ้ขายสุยางเนาะ โอ้น้ำจิ้มเจิมกับพี่ น่าอร่อย บาทอ่ะ
ห้าบาทเอง
โอ้ลูกละห้าบาท
ขนมจีบซาลาเปาลูกละสิบบาท
แล้ว โอ้สิบบาทราคาสิบบาท ห้าบาทกับสิบบาท แถมถุงแถมไม่เสียบแถมน้ำจิ้มน้ำ
แม่น
โอ
แถมทุกอ้ย่าง
ครับโอเคครับ ว่า
มาหา
แมนแมนแมนแสดงว่ามีคนที่คิดฮอดเฮาเขาจะมาถามเฮา
บ่แมน
ดีแล้ว
บ่แมนซื้อไว้ใส่
อ่ะอันนี้โลเท่าไหร่
หกสิบบาท
อ่าแล้วแล้วแล้วโน่นอ่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบแล้วนี่ล่ะ อ่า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 โอ้โอ้